พี่หม่ำนี่ระเบิดนี่ข้างหูเลยใส่ของจริงลงรถนี่กิ้งคว่ำจริงอะไรจริงหมด
แกล้งรายการที่จะเอาดาราหรือเอาคนบันเทิงมาแกล้งตั้งกล้องเตรียมไหม
เตรียมไหมเตรียม แล้วมึงจะเลิกวงการเหรอตอนนี้มึงแม่งที่สุดแล้วนะเว้ย
มีแต่คนเขาอยากเป็นดารา
ไม่อยากเป็นแต่ก่อนเดินสยามเฮ้ยดารานี่ว่าหันไปดารา
ใจเย็น
แล้วก็บินไปอยู่นู่นเลย2 ปีเงินหมดก็นอนแม่งข้างถนน
อยู่เมืองไทยพี่เดินสยามสาวกรี๊ดไปอยู่ที่นู่น
นอนป้ายรถเมล์ หมอดูไงว่าโดนเกือบตายทุกเบญจเพสเฮ้ย35แล้วเว้ยเฮ้ยเบญจเพสนี่กูต้องตายอีกแล้วโหเนี่ย เฮ้ยกูจะไปเรียนต่อต่างประเทศเฮ้ยเปิ้ลแล้วมึงจะเลิกวงการเหรอตอนนี้มึงแม่งที่สุดแล้วนะเว้ยมึงโอ้โหหาเงินได้ขนาดนี้ซื้อรถได้อะไรได้อย่างงี้มันถึงเวลาที่กูต้องไปว่ะเป้าของกูกูไม่ได้อยากเป็นดาราอะไรอ่ะคือดาราแล้วไงแต่ก่อนคนเรียกดาราพี่เปิ้ลยังจะต่อยเลยนะ
อ้าวทำไม
ไม่ชอบให้ใครเรียกดารา
พี่เปิ้ลบ้าเหรอพี่ถามจริงบ้าปะเนี่ย
จริงกูไม่อยากเป็นดารา
มีแต่คนเขาอยากเป็นดารา
ไม่อยากเป็นแต่ก่อนเดินสยามปุ๊บเฮ้ยดารานี่ว่าหันไปดาราอะไร
ใจเย็นเด็กดินแดงใจเย็นใจเย็น
อย่างนี้เลยดาราอะไร
ทำไมไม่ชอบครับพี่
มึงไม่ชอบเพราะว่าเราเป็นประธานของมหาลัยคือคนทั่วไปเรียกเราดาราเราไม่โกรธเท่ากับน้องคณะมาเรียกเราว่าเป็นดารา
อ๋อเข้าใจละมันคล้ายๆแซวบวกบูลลี่
กูคือพี่คณะมึงกูคือพี่คณะมึงกูทำทุกอย่างเพื่อรุ่นน้องแล้วมึงมาเรียกกูดาราทำไมคิดโง่เราก็แบบคือเราไม่รู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นดาราดังอะไรแต่เพื่อนบอกมึงดังมากนะ
แต่พี่ดังมากยุคนั้นดังมาก
แล้วมีรุ่นพี่บอกว่าเปิ้ลมึงนี่คนหรือควายวะมึงจะไปเรียนต่อแล้วมึงจะออกจากวงการแล้วมึงตัดอนาคตของมึงพี่เปิ้ลก็บอกว่าพี่เดี๋ยวผมเรียนจบกลับมาพี่ก็จะรู้ว่าผมกับพี่ใครเป็นคนหรือใครเป็นควาย
พี่ตอบกลับรุ่นพี่แบบนี้เลยนะ
พี่ตอบอย่างนี้เลยใช่คือตอนนั้นถ้าเป็นตอนนี้นะเราก็อาจจะไม่ไปก็ได้เราอาจจะเก็บเงินเก็บทองโกยเงินโกยทองแต่ณตอนนี้ด้วยความเป็นวัยรุ่นน่ะแล้วเราก็มีวิธีคิดของเราเองอ่ะ
ติดอะติดไหม
ติดมากโคตรติดเลยเรามีความรู้สึกว่าการเป็นดาราการมีชื่อเสียงการมีเงินมีทองมันไม่ใช่สัจธรรมของชีวิตชีวิตต้องมีเป้าหมายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์คือการทำให้บรรลุเป้าหมายพี่เปิ้ลก็เลยบินไปเรียนต่อทางด้านการละครที่ประเทศอังกฤษ
ตามเป้าหมาย ทิ้งเสนา
ทิ้งวงการเลย
ทิ้งยุทธการขยับเหมือกทิ้งวงการเลย
ทิ้งเลยประกาศเลย
เอาตรงนะพี่เป็นคนบ้ามาก
เป็นควายเลยล่ะ <laughs> ณตอนนั้นใช่
ณตอนนั้นนะ ไปเรียน
หลายคนเขาบอกว่ามึงเป็นควายมึงทิ้งพวกนี้
แล้วยุทธการก็ไปต่อถูกไหม
สุด เขาก็ดำเนินต่อแต่เรานี่ไปเลยเราเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเล็กๆเราก็บินไปอยู่นู่นเลย2 ปี
ไปเรียนต่อ
ใช่ใช้ชีวิตเดินอยู่ข้างถนนเงินหมดก็นอนแม่งข้างถนนค่ารถหมดอะไรอย่างเงี้ย
พี่เปิ้ลอยู่เมืองไทยพี่เดินสยามสาวกรี๊ด
มีรถขับ
พี่ฟู่ฟ้ามีกระดูกหมาตั้งบนโต๊ะ
มีกระดูกหมาตั้ง
แล้วพี่ไปอยู่ที่นู่น
โอ้โหนอนป้ายรถเมล์ด้วยเงินหมด
แล้วได้อย่างฝันไหม
กลับมาก็กูเรียนการละครมากูจะทำในสิ่งที่ตัวเองฝันเงินกูไม่สนพอกลับมา พี่ๆบอกว่าเฮ้ยกลับเข้ามาในวงการไหมไม่ผมจะใช้วิชาของผมสร้างประโยชน์ให้กับสังคม
ยังติดอีก
ใช่พี่เปิ้ลไปอยู่ในมูลนิธิเด็กอ่ะ2 ปีอ่ะเพื่อที่จะไปสอนเด็กให้รู้จักการสร้างงานละครเรียนละครเกี่ยวกับมูลนิธิอ่ะทำประโยชน์ให้กับเด็กทั้งหมดเลยไปใช้ชีวิตอยู่อ่ะแล้วทำสอนเด็กๆเดินสายสอนเด็กๆทำละครเวทีสอนเด็กๆเขียนบทละครสอนเด็กๆทำอะไรตามวิชาการที่เราเรียนมาโอ้โหตอนนั้นโคตรมีความสุขเลยแต่เงินไม่มีเลยจนแบบไม่ไหวแล้วเว้ยไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งโอ้โหใช่จริงอย่างที่พี่คนหนึ่งเขาบอกว่ากูแม่งเป็นควายแน่เลยเนี่ยเสร็จแล้วก็เลยมีอยู่วันหนึ่งก็ไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งที่พี่เปิ้ลเคารพมากชื่อว่าครูช่างชนประคันจันเลือง
ครับ โอ้ผมจำได้
แกบอกเลยบอกจารย์เอาไงดีวะผมแม่งเราสานฝันมาจนแบบเต็มที่แล้วแล้วทำไมปัญหามึงคืออะไรผมไม่มีเงินเลยอาจารย์เงินเช่าบ้านเงินอะไรก็ไม่มีอะไรเลยกูหาวิธีให้รู้ไหมฝันที่มึงจะเดินต่อมึงทำไปแต่มึงต้องกลับเข้าวงการทีวีอีกครั้งหนึ่งครูช่างบอกเลย
ยอมไหม
ยอมโหกูยืนหยัดอยู่ในความอีโก้เอางี้ดีกว่าศรัทธาของตัวเองไม่พอแต่กระเพาะตัวเองมันต้องการอาหารครูช่างบอกกลับทีวีก็เลยเริ่มกลับเข้ามาทีวีแล้วก็มาสร้างรายการสาระแนโชว์ขึ้นมา
จุดเริ่มต้นของสารแนโชว์นี่คือปรากฏการณ์นะยุคนั้น
นั่นคือกลับมาเพราะหิว หลังจากอิ่มฝันของตัวเองแล้วก็กลับมาเพราะหิวเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนที่ครูช่างจริงๆกลับมาแล้วแบบโอ้โห รายการมันดังกลับมามีชื่อเสียงสปอนเซอร์เข้ามีเงินมีทองมากมายก็โอเคแต่ในขณะเดียวกันพอเรามีเงินเราก็จะไม่ลืมมูลนิธิเด็กเราก็ลงไปเอาเงินที่เรามีอยู่เนี่ยเอาไปต่อยอดเอาไปให้เด็กเอาไปอะไรต่างๆช่วยเหลือตรงนั้นอยู่ตลอดมาใช่
อ๋อพี่เปิ้ลก็ทำอยู่ใช่ไหม ในขณะที่ผมเห็นพี่เปิ้ลบนเทวีที่แบบตลกตลกสารแน
นั่นแหละ
พี่ก็ยังช่วยเด็กๆ
ใช่อันนี้ไม่มีใครรู้นะไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพราะไม่อยากเล่าถ้าเล่าไปเดี๋ยวคนรู้เดี๋ยวเขาไม่ค่อยด่าเรา
เขาจะพูดคำหนึ่งชื่นชมพี่ว่าเลยว่าไอ้เปิ้ลมาสร้างภาพถ้าพี่บอกนะเขาจะชื่นชมพี่คำนี้
ใช่ ถ้าเราเล่าเรื่องนี้บ่อยๆคนแม่งก็บอกว่าแม่งสร้างภาพอะไรเงี้ย
เลยไม่ได้บอกใครตลอดมา
ไม่ค่อยเล่านะ
ชีวิตพี่เนี่ยเอาตรงๆนะพี่ยอมกลับมาเป็นดาราอีกครั้งหนึ่งแล้วพี่สร้างปรากฏการณ์สารแนดังมากอีกชีวิตพี่มันทำด้วยอะไรทำไมถึงกลับมาบางคนเนี่ยเขาใช้เวลาเป็นแบบทั้งชีวิตยังไม่ดังก็มีนะ
เปิ้ลว่าทีมด้วยแหละน่าจะเป็นทีมที่ดีเราได้เพื่อนดีได้อะไรดีด้วยแหละได้ทีมทั้งหมดที่ทีมงานที่ดีพอได้ทีมงานที่ดีปุ๊บมันเคมีมันเข้ากันมันก็เลยสร้างอะไรขึ้นมาที่คนเขาชอบกันทั้งประเทศได้ตอนนั้นก็เกิดกลายเป็นรายการ Candid Camera on TV รายการแรกของประเทศไทย
เป็นแบบจริงจังจริงจังเลยนะ
จริงจัง on TV นะคนเลยชอบไง
ผมถามหน่อยนี่ย้อนไปสมัยนู้นเลยที่แกล้งรายการที่จะเอาดาราหรือเอาคนบันเทิงมาแกล้งตั้งกล้องเตรียมไหม
เตรียมไหมเตรียมแต่เตรียมตอนหลังนะแต่ตอนเล่นตอนแรกไม่เตรียม
อ๋อ
นึกออกป่ะอันนี้มันเป็นเทคนิคทางกล้องอยู่แล้วเช่นกูจะเอามึงกูซัดเลยซัดเสร็จปุ๊บ ขอโทษขอโพยอะไรเสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวขาดไอเดินลงจากรถขอเดินลงใหม่อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมเข้าใจละเก็บ insert
เก็บ insert ภาพบางภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่มาเตรียมมาตกใจว่าเฮ้ยบ้าเหรอทำอะไรไม่มีไอ้พวกนี้เล่นจริงซัดจริง
เพราะดอกแรกมันออร์แกนิกเสมอ
พี่หม่ำนี่ระเบิดนี่ข้างหูเลยใส่ของจริงลงรถนี่กิ้งคว่ำจริงอะไรจริงหมดเล่นจริง
ผมเชื่อเพราะว่ามันหลอกไอ้ body language ครั้งแรกที่คนมันตกใจหรือ มันโดนอำเนี่ยมันหลอกไม่ได้คนดูมัน
หลอกไม่ได้ตรงนี้คือเสน่ห์แล้วมันก็คือเทคนิคด้วยแล้วมันมีเทคนิคอีกเยอะมากในการที่คุณจะแกล้งคนยังไงให้คนรักได้รายการแกล้งหลายรายการที่พยายามจะทำนะแต่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเขาขาดเทคนิคอะไรบางอย่าง
ซึ่งสูตรนั้นคืออะไรบอกได้ไหมพี่ถือว่าเป็นราชาของรายการแกล้งคนเลยนะ
บอกไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
เอาบอกตอนนี้ก็ได้อะ
อยากรู้
เดี๋ยวเอาไปทำละ
เฮ้ยจริงๆนะพี่ คนทำน้ำพริกขายเนี่ยแม่งทำไม่เหมือนรสชาติกันหรอกแล้วทำให้อร่อยเหมือนพี่นะ
คนแม่งทำเยอะจะแกล้งคนก็พยายามทำสุดท้ายก็หายไปเห็นไหมแต่ทำไมสารแหน่ถึงอยู่ได้เป็น10 ปี
ถึงแบบคลาสสิกถึงเป็นตำนาน
มันมีอยู่แค่นิดเดียวเองหัวใจของมัน
บอกได้ไหมเผื่อทิ้งอะไรไว้บนโลกนี้
<laughs> กูยังไม่ตาย
บอกได้ไหม secret นี้หัวใจมันคืออะไรวะพี่
ง่ายๆนิดเดียวเวลาคุณจะแกล้งคนคนหนึ่งนะคุณต้องรู้สึกรักเขาก่อนคุณต้องรู้สึกชอบเขาก่อนคุณต้องรู้สึกเลื่อมใสหรือศรัทธาเขาก่อนแล้วคุณถึงจะเริ่มแกล้งได้คุณจะแกล้งอะไรก็ได้หาอะไรแกล้งแม่งได้เลยแต่ต้องเริ่มจากมึงชอบเขาหรือเปล่าทีมงานมานั่งฟังให้หมดคุณเอ่ยชื่อดารามาคนนี้เตรียมเป็นเป้าหมายเนี่ยคำถามก่อนมึงชอบอะไรเขาวะและเองชอบอะไรเขาเองศรัทธาอะไรเขามีใครไม่ชอบเขาไหมถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแกล้งคนคนหนึ่งด้วยความเกลียดชังด้วยความไม่ชอบด้วยความหมั่นไส้มึงอย่าทำมันจะเป็นผลลบทันทีแล้วคนคนนั้นน่ะพอแกล้งเสร็จปุ๊บเขาจะเกลียดมึงตลอดชีวิตมันจุดเริ่มต้นอยู่ที่หัวใจของเรานั่นแหละเหมือนเราอะเวลาเราชอบคนนี้สักคนหนึ่งอะเฮ้ยมึงเฮ้ย เดี๋ยวทิ่มตาเลย เป็นเพราะชอบถ้าเราไม่ชอบคนนี้ สวัสดีครับสบายดีนะครับ แม่งน่ากลัวน่ากลัวกว่าคำหยาบคายอีกอะคุณพูดเพราะแค่ไหนถ้าคุณไม่ชอบเขานะยิ่งพูดเพราะมันยิ่งหยาบคาย
พี่เปิ้ลลึกซึ้งว่ะยิ่งพูดเพราะยิ่งหยาบคาย
ใช่
เพราะมึงไม่ได้ชอบแต่ข้างในแล้ว
เพราะคุณไม่ชอบเขาคุณเกลียดเขา
ผมเข้าใจแล้วแต่ไปทำจริงอ่ะผมคงทำไม่ได้แบบพี่เพราะว่ามันต้นน้ำสำคัญมาก
มันสำคัญเหมือนเวลาเรารับน้องอ่ะอันนี้ตั้งแต่มหาลัยแล้วพี่เปิ้ลเป็นประธานเนี่ยพี่เปิ้ลจะบอกทีม staff ที่รับน้องทุกคนพี่เปิ้ลจะเรียกมาประชุมนะแล้วรุ่นพี่ทั้งหมดนะที่เตรียมจะน้องปีหนึ่งอยู่ข้างนอกเขานั่งรออยู่ข้างนอกพี่เปิ้ลอ่ะก่อนที่จะซ่อมน้องรับน้องอะไรน้องนะพี่เปิ้ลจะเรียก staff ทั้งหมดเข้ามานั่งประชุมเลยพี่เปิ้ลจะบอกทุกคนว่ามึงทำเพราะมึงชอบอะไรรุ่นนี้วะรุ่นนี้มึงคิดว่าดียังไงรุ่นนี้ยังไงยังไงเฮ้ยมึงเพิ่งเข้ามาใช่ไหมมึงอยากซ่อมน้องรุ่นนี้เพราะอะไรพี่แม่งมีสวยอยู่2คนพี่ มึงออกไปเฮ้ยมึงออกไปมึงไม่ได้เป็น staff แล้วมึงออกไปแล้วมึงเพราะอะไรพี่แม่งมีไอ้เด็กใต้ว่ะเดี๋ยวผมจะเล่นแม่งเลยวันก่อนมันเข้ามามันไม่ไหว้ผมมึงออกไปเลย
อืม
มึงออกจาก staff ไปคือคนที่จะมาเป็น staff ที่จะไปรับน้องได้มึงต้องรักเขาก่อนไม่ใช่มึงเข้ามาเพราะว่าหวังจะมารับน้องซ่อมน้องเพราะมึงหมั่นไส้คนใดคนหนึ่งหมั่นไส้อะไรมีอคติส่วนตัวมึงออกไปให้หมดเลยไอ้พวกนี้มันไม่เกิดความสวยงามหรอกถูกป่ะตรงนี้คือหัวใจที่โคตรสำคัญ
อืม อ๋อแล้วพี่ใช้มาตลอด
ใช้มาตลอดกับการทำงานของพี่เปิ้ลทั้งชีวิต
หลังจากนั้นพี่เปิ้ลหลังจากนั้นสารแนก็จบกันไป
ใช่ใช่สัญญาก็ยัก
มาถึงยุคที่พี่เปิ้ลมาทำมาอะไรต่อครับ
โซเชียล
โซเชียลมีเดีย
มาในยุคของโซเชียลพอเราตัดสินใจว่าเราออกมาจากตอนนั้นก็ค่อยๆห่างจากออฟไลน์ห่างจากทีวีก็มาเป็นออนไลน์ตรงๆเลยทีนี้งานนี้ก็ตั้งเป้าไว้เลยกูจะเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ตอนนั้นออนไลน์เมืองไทยเป็นยังไงบ้างครับตอนที่เริ่มต้น
โอ้ยตอนนั้นยังไม่รู้จักเลย Facebook 10 กว่าปีที่แล้วมีคนบอกพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลต้องมี Facebook เป็นของตัวเองนะแล้วพี่เปิ้ลต้องอัพรูปตัวเองนะวันละ 2-3 รูปอาทิตย์ละ 4-5 ครั้งเปิ้ลอะไรวะทำไมกูต้องให้คนอื่นรู้ด้วยวะชีวิตกูอะไรเงี้ยตอนนั้นปฏิเสธแต่ตอนหลังเริ่มสื่อสารกับคนในโซเชียลได้มันก็เลยเริ่มติดเริ่มเข้าใจเขาว่าแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มมี character แตกต่างกันยังไงต้องเล่าเรื่องไงแต่เรามันเป็น content อยู่แล้วไงเราคือ content provider เพราะฉะนั้นเนี่ย สันดานของเรามันคือกินข้าวเราก็เล่าเรื่องได้เล่นกีฬาเราก็เล่าเรื่องได้อยู่กับลูกอยู่กับเมียอยู่กับเพื่อนเราเล่าเรื่องได้หมดทั้งหมดคือคอนเทนต์มันก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์ที่มันเป็นธรรมชาติตอนแรกๆไม่ได้ทำเพื่อคิดว่าจะได้เงินจะได้รีวิวได้อะไรตอนแรกไม่ได้คิดแบบนั้นตอนแรกแค่จะบันทึกชีวิตของลูกๆไว้ในที่ใดที่หนึ่งนั่นก็คือ
อืม อืม เป็นเหมือนไดอารี่
YouTube อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบทำกันหน่อยเยอะๆหน่อยเว้ยทำเยอะได้เงินเยอะ
อืมอืม
อะไรอย่างนั้นไป
ทุกวันนี้ขนาดไหนพี่เปิ้ลออนไลน์เต็มระบบไหม
ทุกวันนี้ออนไลน์เต็มระบบอยู่แล้วทุกแพลตฟอร์มอ่ะ YouTube TikTok เพจ Facebook IG สื่อทางโซเชียลทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ยแต่อย่าง Twitter เราไม่ค่อยเล่นนอกนั้นเราก็อยู่กับมันหมดแต่ทีวีเราก็ไม่ทิ้งนะทีวีเราก็ยังทำอยู่เพราะรักมันรักมากทุกวันนี้ได้กลับไปรับเชิญในทีวีอะไรโคตรมีความสุขเลยโคตรสนุกเลยแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีรายการทีวีด้วย
ทีวีกับออนไลน์มันต่างกันยังไงพี่เปิ้ล
ต่างกันเยอะทีวีขั้นตอนมันเยอะเจ้าขุนมูลนายต้องผ่านเซ็นเซอร์ต้องขออนุญาตถ่ายวันนี้อีกเดือนหนึ่งได้เห็นตัวเองถ่ายวันนี้อีกอย่างเก่งก็3 อาทิตย์ได้เห็นตัวเองแต่ออนไลน์เนี่ยถ่ายวันนี้เดี๋ยวคืนนี้ได้เห็นแล้ว
เห็น feedback แล้วด้วย ใต้เม้นต์เนี่ย
มันรู้เรื่องเลยมันเร็วทันใจแล้วก็มันก็ไม่มีใคร
อืม
มาห้ามนู่นห้ามนี่เยอะเหมือนลูกที่ไม่มีพ่อแม่ ดูแล
อ่า
มันก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนแล้วว่าไอ้นี่หยาบเกินไปแล้วไอ้นี่เล่นเรื่องนี้ไม่ได้เองนะ หยาบไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแบบธรรมชาติแต่ในทีวีมันกฎเกณฑ์มันเยอะไปหมดยุบยิบอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจดีพี่
แต่มันก็เรียบร้อยดี
โอเคครับกลับมาเรื่องนี้ผมขอเรื่องชีวิตพี่เปิ้ลอีกนิดนึงเฉียดตายเปิ้ลนาครเนี่ยเฉียดตายหลายเรื่องเอาเรื่องเจ็ตสกีผมจำได้เป็นข่าวใหญ่โตเลยพี่เปิ้ล
เจ็ตสกีนี่เรื่องผิวๆนะ
เฮ้ยมีข้ามความตายเปิ้ลนาครนี่ข้ามความตายมาหลายครั้งแล้วฮะ
โดนยิงมาแล้ว
ออกอากาศโพสต์ออกได้ไหมฮะ
ได้
มาฮะอยากฟัง
โดนยิงมาแล้วเด็กดินแดงไงก็บอกแล้วว่าเด็กดินแดง
อ๋อนี่นายแก๊งสเตอร์เนี่ย พี่เปิ้ลโดนยิงตอนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุ 17 โอ้ไม่ค่อยได้เล่าออกสื่อนะตอนนั้นเราวัยรุ่นเนี่ยมันโคตรรักเพื่อนเพื่อนอันดับหนึ่งชาตินี้กูจะไม่มีเมียกูไม่มีลูกกูจะมีแต่มึง
ขออนุญาตเล่าเรื่องนี้หน่อย
กูคือเพื่อนมึงมึงคือเพื่อนตายเราและนายเพื่อนกันเพื่อนตายเสมอมาวันหนึ่งเพื่อนนั่งกินเหล้ากันอยู่ขาเราหักไง
เราและนาย พี่เปิ้ลขาหักเพราะอะไร
ขาหักเพราะไปแว้นมอไซค์ซิ่งแล้วฟาดกับแท็กซี่ขาหักโอ้เป็นธรรมดา เด็กแว้นไงเด็กแว้น
มันต้องมีบาดแผลของความเท่
ก็นั่งเลยกินเหล้าอยู่ 17 ใต้ถุนแฟลตดินแดงเลย
กินเหล้าที่ไหนสัก โอ้โห
สักพักหนึ่งเพื่อนวิ่งมาเลยไอ้เปิ้ลกูโดนตีเว้ยวิ่งมาเฮ้ยมึงโดนตีเหรอรอกูกระเพกเลยปักปักปักคนไหนคนไหน ไปเลยคนไหนนี่ไอ้นี่โอ้โหอ้าวมึง
กี่คนฝั่งเขากี่คน
ยามมาดิ มึงโดนยามตีเราก็อ้าวเสร็จกูดิ เพกไปเลยเอาไหมนี่เลยหัว
เปี้ยง
ตียามยามหลบปึ๊บไม่โดนพวกเราไปกันเป็น10เลยนะตีปึ๊บหลบไม่โดนยามแม่งเหมือนจะล้มไปที่เก๊ะโต๊ะตัวเองโผล่ขึ้นมาพร้อมกับลูกซองสีดำโอ้ยกูแบบเออชู
สีดำเมี่ยม
หันไปทีเอ้าพวกแม่งวิ่งปุ๊บ พวกแม่งวิ่งปุ๊บไปหมดเลยแล้วเรา คือกูเหลือไม้เดียว ผมวิ่งไปปุ๊บเสียงตึม
ตั้ม
ลูกกระสุนเข้ามา6นัดกลางหลัง
ยิง6 นัดเลยเหรอ
เม็ดเดียว
อ๋อเม็ดเดียวแต่บานปลาย
แต่มันกระจายไงที่ขา1นัด2นัด3นัดใต้เป้า4นัด5นัดเฉียดขาตรงนี้อีกกระจาย6เม็ดปุ้ม ฟึบกลับมาอีกทีเฮ้ยกูโดนยิง
ตะโกนบอกเพื่อนเลย
วุบวุบ พวกวิ่งไม่เห็นมีใครหันกลับมาหากูเลยวิ่งเราก็วิ่งวิ่งวิ่งไปกลางสนามบอลวิ่งวิ่งแล้วก็ค่อยๆล้มลงวิ่งไม่ไหวปึ๊บล้มลงเพื่อนมาถึงเพื่อนก็วิ่งกลับมาช่วยเฮ้ยโดนยิงที่ไหนเราบอกโดนยิงที่ขาเพื่อนรองรับหลังบอกไม่ใช่ขาเลือดเต็มหลังมึงเลย
โอ้ไม่รู้พี่ไม่รู้
ไม่รู้ไงไม่รู้ตอนนั้นโอ้โหล่วงเลยครั้งนั้นคือครั้งที่ใหญ่ที่สุดก็เรียบร้อยไอ้เพื่อนชั่ว
แก๊งเราละนายอ่ะ
ไอ้เพื่อนที่มาตามเราเนี่ยมาสารภาพบอกว่ามึงทำไมถึงไปทำยามเขาไปมีเรื่องกับยามมันก็บอกอ๋อก็กูกำลังจะไปสอยกางเกงยีนในแฟลตยามมาเห็นยามก็เลยตีดูดิ
ไปมีเรื่อง
มึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกเนี่ยมึงมัน
ว่ามึง
อะไรเนี่ย มึงมัน มึงทำอย่างเงี้ยดูดิมึงเป็นผิดนะเนี่ยมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนของเด็กคนหนึ่งอะเนาะที่แบบแต่ก่อนวัยรุ่นจะเป็นแบบนี้วัยรุ่นจะเป็นแบบนี้
อืม โดนไป6 รูเนี่ย
ก็ผ่าตัดไง
เปิ้ลมันคือไม่ทรมานเหรอโดนข้างกระเจียว
ผ่าตัด อันนี้เบอร์หน่อยนะ เบอร์หน่อยนะ
โอ้พี่เปิ้ล อุ้ยนี่ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่านายเด็กดินแดงนายเฮี้ยวขนาดนี้
เนี่ ยผ่าตัดเพราะเอากระสุนปืนออก
โอ้ตายละ
ใช่ใช่
รอดตาย
ก็รอดตายมาได้ชีวิตวัยรุ่น
เราผ่านความตายกี่ครั้งพี่เปิ้ล
โอ้โหเอาเป็นว่าทุกเบญจเพสดีกว่าเคยได้ยินว่าเบญจเพสไหม
25
เบญจเพสคือ17 25 35 45 4ครั้งอย่างน้อยที่พี่เปิ้ลโดนมาทุกเบญจเพส
17 20 ตอน25พอจำได้ไหมพี่เปิ้ล
25นี่ตกหลังคา2ชั้นห้อยจากสลิงแล้วก็ตกลงมาจากหลังคาเลยนะ
นี่คือทำการแสดงเหรอ
3ชั้น3ชั้นตกมาแล้วโดนหลังคาสีแดงๆอย่างนั้นนะทะลุปั้งลงไปกับพื้นบ้านนี้เลยฟงฟ้านี่ปั้งทะลุมาถึงพื้นนี่เลย
ยิ่งกว่าจาพนมอีก
ใช่แต่ก่อนไปเล่นหนังไงถ่ายหนังขึ้นสลิงแล้วสลิงขาดตก
สลิงขาด
สลิงขาด
ซึ่งแม่งเป็นอุบัติเหตุที่แม่งโอกาสในการเกิดน้อยมาก
น้อยมาก
ขาดที่เรา
สลิงขาดที่เราพอดีปั้งล่วงลงมา
เล่าตอนที่อยู่บนนั้นน่ะแล้วมันขาดอ่ะมันเป็นยังไงพี่
เรากำลังขึ้นสลิงอยู่ลอยอยู่ใช่ไหมสักพักหนึ่งกึกหลุดมาเส้นหนึ่งเราก็บอกโอ้ยพี่พี่สลิงขาดเขาบอกไม่เป็นไรถ่ายต่อเท่านั้นแหละพอบอกถ่ายต่อปุ๊บ5
พี่เปิ้ล
4 3 2ล่วงเลย
อีกอันหนึ่งแม่งอย่างนี้เลยหลุด
ล่วงเลยทะลุหลังคาเลยลงมาพื้นทงเท้านี่ฉีกหมด
คือพูดอาจจะโดนตลกนะมันเหมือนเล่นไวกิ้งไหมมันเหมือนไอ้เล่นรถไฟเหาะไหมวูบตอนวูบลงมา
โอ้ยยิ่งกว่าเยอะแม่งมันกว่าเยอะ มันกว่าเยอะมัน ขึ้นไปลอยไปเห็นข้างๆเป็นทุ่งนาเห็นอะไรหมดเลยเห็นหลังคาสีส้มเล็กๆอันเท่านี้แล้วตกปุ๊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 ลงมาโบ๊ะแม่งเหมือนในหนังเลย
รู้ตัวไหมตอนลงมา
โอ้โหเท้าฉีกจุกแบบไปโรงพยาบาลเรียบร้อยอันนั้นอันหนึ่งก็โดนมาเรื่อยๆนะรถคว่ำบ้างอะไรบ้างมามีอยู่วันหนึ่งอายุ35เพราะมันมีหมอดูดูไงว่าพี่เปิ้ลจะต้องโดนเกือบตายทุกเบญจเพส
หมอดูทัก
ทักเลยว่าจะต้องตายในวัยเบญจเพสเบญจเพสมีอะไร17 25 35วันนั้น Happy Birthday to you อุ้ย35อุ้ย35แล้วนี่ว่าเฮ้ย35แล้วเว้ยเฮ้ยเบญจเพสนี่กูต้องตายอีกแล้วโหเนี่ยโอ้โหหลังจากนั้นรอเลยเพราะปีนี้กูจะเกิดอะไรขึ้นอีก
ระวังตัวเลย
ระวังตัวเลย
เกิดไหม
จะเหลือเหรอ
อายุ35เจออะไรฮะ
ขับรถไปถ่ายรายการต่างจังหวัดฝนตกขับรถกระบะน้องที่ไปด้วยมันขับช้า80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบอกมึงช้าเมื่อไหร่จะถึงวะ
อย่าพึ่งนะน้องขับเท่าไหร่นะ
มันนี่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
80 กิโลเมตร
เราก็แบบมึงขับช้ามึงมันนี้กูขับเองเมื่อไหร่จะถึงวะเราก็ขับเลยฝนตกด้วยซัดไปประมาณ140เท่านั้นแหละเจอน้ำฉลับฟุบฟุ่มภาพก็คือปุ้ม
ล้อมันเปลี่ยนทาง
หมุนฟุ่ม
โอ้ ย
ฟุ่ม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 เข้าไปในร่องเลนรถเนี่ยปังปัง
ล่องเลนกลางใช่ไหมพี่
ปังโอ้โหปัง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 ฟุ่ม
รถพลิกคือ
พลิกหัวกลับอยู่เงี้ยเฮ้ยเป็นไรปะวะอุ้ยถ้ามันข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะตายทันที
อีกฝั่งหนึ่งสวนมาชน
สวนมันเรียบร้อยนะอันนั้นก็อีกหนึ่งดอก
โอ้โห
สิวสิว
ดวงพี่นี่มันดวงแข็งจริงนะ
สิวสิว โดนอย่างนี้อีกหลายดอกแข่งรถรถก็ฟาดผนังแข่งเรือเรือก็ขึ้นฟาดกับต้นมะพร้าว
พี่พูดแล้วมันดูตลก
จริง
แต่จริงๆมันไม่ตลก
จริงจริง
ถูกไหม
อายุ45แข่งเรือเอาอีกแล้วเบญจเพสกูแข่งเจ็ตสกี ปุ๊บฉลับปุ้มหายเข้าไปในป่าจากมันมีไอ้ริมแม่น้ำมาชานพักไอ้ศาลามีตายายสองคนนั่งกินข้าวอยู่เจ็ตสกีแม่งพุ่งปุ๊บ
นี่เหมือนกันอีกครับ
ผ่าวงตายาว ผ่าวงตายายยาย กำลังแข่งอยู่งานหลวงพ่อโสธรวู้ผ่าไปปุ๊บคนเข้ามาตามหาเปิ้ลนาคร
อยู่ไหน
แล้วเลนมันเท่านี้เลนน้ำมันเท่านี้มันลึกขนาดนี้ทุกคนก็ลงเข้ามาในเลนเปิ้ลพี่เปิ้ลหาในเลนหาใหญ่ไอเราก็สะกิดกูอยู่นี่กูอยู่นี่อยู่นี่ ขวักเลน
คือไม่มีเสียงจะพูดหรอพี่
ไม่ใช่มันจมอยู่ในเลนมองไม่เห็น
อ๋อเจตสกีด้วยตัวเราด้วย
เจ็ตสกีนู่นผ่า
ออกไปแล้วไปกับตายายแล้ว
วงข้าว ผ่าวงข้าวตายายไปแล้ว
ส่วนตัวเรากระเด็นอีกทาง
ตัวเราแม่งสะกิดอยู่มันหากันใหญ่เลยแต่อยู่ข้างขาเขามองไม่เห็นคือนึกถึงปลาตีนออกไหมปลาตีนที่มันอยู่ในเลนอ่ะ
ปาตีนที่อยู่ในเลน
มันจะไปแต่ลูกตามันปุ๊บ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 อ่ะเหมือนอย่างนั้นเลยโผล่มาจากเลนเหมือนปลาตีนเลยหมวกกันน็อกแตกอ่ะคิดดู
ทำไมดวงพี่แข็งวะผมอยากรู้พี่เคยคิดไหม
ยังไม่พอโอ้โห
ยังไม่พอ 45นั้น
ทุกวันนี้พอ45ใช่ไหมเปิ้ลก็บอกว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่คือหมดเบญจเพสแล้วนะต่อไปนี้ชีวิตกูจะไม่มีวันตายอีกต่อไปแล้วชีวิตนี้กูจะเป็นอมตะอีกต่อไปแล้วจะตายก็ต่อเมื่อโรคภัยไข้เจ็บเท่านั้นหรือถูกเมีย
เมียตัวแทงตาย
แทงตาย พอหลังจากนั้นเราก็ดูแลตัวเองมากขึ้นแหละแต่สิ่งที่เราเล่นอยู่บางทีมันก็ห้ามไม่ได้ที่ใจเรารักก็ยังคงแข่งเจ็ตสกีในรุ่นที่ใหญ่ที่สุดของโลกแรงที่สุดของโลกและเราเป็นคนนักแข่งคนเดียวที่แก่ที่สุดในโลกนี้
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุจะ60แล้ว
พี่เปิ้ล จริงเหรอ
58 จริงอายุ58นี่เขาห้ามแข่งรุ่นนี้แล้วนะนี่ถือว่าเป็นนักแข่งที่แก่ที่สุดในโลกนะถ้าลงกินเนสบุ๊กได้เลยนะเพราะนักแข่งเนี่ย40กว่านี่เขาเริ่มชะลอลงแล้วนะแต่พี่เปิ้ลนี่จะ60ยังแข่งรุ่นใหญ่อยู่
โอ้โหทำไมไม่แขวนนวมวะพี่
แขวนได้ไงใจมันเกินหิน
ใจมันเรียกร้อง มีเมียห้ามไม่ถามจริง
ไม่ห้ามคือทีแรกอะเราก็อยากจะเลิกแต่พอมาตอนหลังเนี่ยลูกดันรักที่จะแข่งด้วยเราก็เลยแข่งเป็นเพื่อนเขาแต่นี่ด้วยวัยด้วยสภาพร่างกายเราเวลามันตกน้ำทีมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนตกน้ำทีนะตัวกระเด็นขึ้นไปฟาดกับต้นมะพร้าวยังไม่เป็นไรเลย
แข็งแรงมันหนุ่ม
ต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยเจตสกีฟุ้งตัวไปปาบ
ไม่เป็นไร
ตัวไปห่ออยู่กับต้นมะพร้าวอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร
ว่ายกลับมาปีนต่อได้
กระโดดจากวิ่งจากฝั่งแล้วกระโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายว่ายขึ้นเจ็ตสกีขับแข่งต่อ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรยิ่งกว่าหนังอีก
ตอนนี้58
ตอนนี้เหรอตกฟับเดียวกระดูกหัก5ซี่เลย นี่ ปุ๊บเดี๋ยวมันครับเหมือนขวดน้ำที่ไม่มีน้ำอ่ะครับอย่างนี้เลยตกทีไร5ซี่ทุกทีอ่ะนี่โดนไป7ซี่แล้ว
สังขารแต่ก็ไม่ยอมหยุด
ไม่หยุดไม่หยุดยังหยุดไม่ได้ภาพที่พี่เปิ้ลฝันนะยังเหลือคือเหลือ2ภาพคือภาพหนึ่งอยากแต่งชุดแข่งเจ็ตสกีถือหมวกกันน็อกและเดินจูงมือกับลูก2คนทุกสนามบนโลกใบนี้
โคตรเท่เลยครับ
จนกว่ากูจะอายุ70ภาพที่2คือบวชอยากบวชพร้อมกันกับลูก3คนออกูดออก้าป๊า3คนยืนอยู่ในผ้าเหลืองไม่แน่อาจจะได้เห็นปลายปีนี้ก็ได้
ถ้าพี่มีภาพนั้นจริงๆ
นี่คือภาพในฝันเลย
ขออนุญาตไปถ่ายด้วยได้ไหมขอ
เชิญเชิญเชิญคือภาพในฝันเนี่ยคือภาพในฝันพี่เปิ้ลมันจะหลายภาพแล้วก็มันก็เป็นจริงหมดนะอย่างเช่น
อนุญาต ทับใจ
งานแต่งงานเงี้ยพี่เปิ้ลเคยบอกกับเพื่อนไว้ถ้าวันหนึ่งถ้ากูจะแต่งงานนะกูจะต้องมีลูกก่อนแล้วกูจึงจะแต่ง
จริงเหรอพี่
จริง
พี่เคยบอกเพื่อนไว้ตอนสมัยเด็กตอนสมัยก่อน
บอกตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วถ้ากูจะแต่งงานกูต้องมีลูกก่อนแล้วกูถึงจะแต่งกินเหล้ากันเนี่ยเพื่อนบอกไอ้เฮียมึงเมาแล้วบอกไม่เมาถามทำไมวะเฮียแต่งงานมึงว่าสำคัญไหมวะแม่งบอกสำคัญ
มากสำหรับผู้หญิง
สำคัญมากสำหรับผู้หญิงแต่ในวันสำคัญแบบนี้มึงไม่คิดจะให้คนสำคัญที่สุดในชีวิตมึงอยู่ด้วยหรอวะ
ลึกซึ้งพี่เลยคิดว่าควรจะมีลูกซึ่งเป็นคนสำคัญ
ต้องมีลูก สำคัญยิ่งกว่าอีกยิ่งกว่าสังคมยิ่งกว่าเมียอีกเขาจะสำคัญที่สุดเขาต้องอยู่ในวันที่คิดว่าสำคัญที่สุดนี้ด้วยสุดท้ายก็ได้มา2คนคือออกัสกับออก้าครบออก้า3 ขวบเมื่อไหร่เราแต่งวันนั้นเลยแล้ววันนั้นก็เกิดขึ้นจริงๆเอาดิจูนเขาโอ้เอาดิ
แล้วพี่จูนเขา เอาด้วยใช่ไหมคือเราคุยเขาคุยเนี่ยตอนเราเริ่มชีวิตคู่ด้วยกันเลยไหมพี่เข้าใจละ
ใช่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  3คนด้วยลูก2แล้วก็ท้องในท้องอีก1เป็น3ตอนนั้นโคตรใช่เลยอ่ะเรารู้สึกว่าแต่โชคยังดีคนไม่ได้ด่าเยอะขนาดนี้เพราะว่าสังคมมันยังไม่ได้แรงขนาดนี้ไงถ้าพี่เปิ้ลทำแบบนั้นในตอนนี้คนครึ่งหนึ่งก็อาจจะด่าก็ได้ว่ามึงจะแหกกฎอะไรนักหนาหรืออะไรยังไงเงี้ยอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้
ในท้องหนึ่ง อือฮึ อือฮึ อืม อืม เรื่องแปลกเนาะมันเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของแต่ละคนนะพี่เนาะ
เราเกิดมาชาติหนึ่งเรามีสิทธิ์ที่จะคิดจะทำอะไรก็ได้
ที่จะเลือกชีวิตแบบเรา
เลือกดีไซน์แบบไหนก็ได้มันเป็น
อืม
life design ที่เราคิดค้นขึ้นมาเองแต่ไม่ได้เดือดร้อนใครพี่ว่าสำคัญ
พี่เปิ้ลคิดว่าทุกเรื่องในชีวิตที่ผ่านมาตลอด58ปีทุกอย่างบังเอิญไหมมันเคยพี่เปิ้ลเคยคิดไหมตั้งแต่เด็กเนี่ยพี่จะมาเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเปิ้ลนาครเป็น
มันน่าจะเป็นความบังเอิญที่เกิดจาก passion มากกว่า เมื่อไหร่ที่คุณไม่มี passion ความบังเอิญนั้นจู่ๆจะให้มาถูกหวย แล้วคุณไม่ซื้อหวยเลย แม่งก็ยังไงชาตินี้ก็ไม่ถูกเพราะนั้นคุณต้องรักและหลงไหลในการซื้อหวยก่อน แล้ววันหนึ่งคุณก็จะถูกหวยเองเหมือนกันสิ่งที่พี่เปิ้ลรักหลงไหลกีฬา รักและหลงไหลในครอบครัวรักและหลงไหลในการทำสื่อทุกอย่างมันคือ passion ของพี่เปิ้ลล้วนๆรักและหลงไหลในการทำร้านอาหารเพราะนั้นสิ่งที่ดีมันเกิดขึ้นมันบังเอิญที่เกิดจาก passion ด้วยที่ต้องมี passion ด้วย
ขอบคุณชั่วโมงคุณภาพมากพี่เปิ้ลขอบคุณชั่วโมงคุณภาพมากผมตั้งแต่สมัยเด็ก
ยินดียินดีทีแรกมีคนโทรมาบอกโปรดิวเซอร์ยุงจะสัมภาษณ์อะไรเงี้ยพี่ก็ถามว่าใครวะนึกว่าแม่งทำเกี่ยวกับพวกเป็นพวก tie-in สินค้าพวกยาฆ่ายุงอะไรพวกเงี้ย
ก็ชื่อผมชื่อยุง
จริงๆ
จริงเหรอพี่
จริงๆไม่รู้
จริงอ่ะผมอ่ะ จะไปสัมภาษณ์คนที่ผมมองแต่เด็กพี่คือไอดอลของผมคนหนึ่งคนที่ผมไปสัมภาษณ์มาล่าสุดคือจาพนมพี่จาพนม
โอ้
พี่คุณตัน
โห
ผมอยากสัมภาษณ์พี่เพราะว่าเราเป็นเด็กเล็กๆที่นั่งดู
สุดๆโอ้พี่ไม่ขนาดนั้นพี่ไม่ขนาดนั้น
โอ้พี่จริงๆ
พี่ก็คนเดินถนนคนหนึ่งเป็นครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งแค่นั้นเองที่อยากจะสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นจุดที่สามารถสร้างอะไรเล็กๆได้ในสังคมอะไรแค่นั้นเอง
ถ้ามีงานบวชงานบุญวันนั้นเป็นภาพนั้นผมเมื่อกี้ผมเห็นภาพตามพี่เลยนะลูกและคุณพ่อบวชพร้อมกันผมขอไปร่วมบุญด้วย
โอ้โหยินดีเลยครับยุงครับถ้า
ขอบคุณพี่เปิ้ลนาครมากครับ
ถึงแม้พี่เปิ้ลอาจจะลืมยุงในวันนั้นพี่เปิ้ลไม่ได้รับเชิญแต่ยุงโผล่มาได้เลยนะ
ครับ ครับผมโผล่ไปเสือกได้เลยนะ
สัญญาว่าจะไม่เอาไม้ตียุงไปด้วย
ว้าย
ครับครับยินดียินดียินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่เปิ้ลครับขอบคุณมากครับพี่ มีอะไรให้ช่วยได้เลยครับขอบคุณมากครับพี่เปิ้ล
แต่ชอบเหลือเกินชอบจังหวะจับเข่าของมันนี่แหละ
สะกิดแม่งทั้งวันเก่งขาดนี่แหละ
สะกิดไปทั้งวัน
ขอบคุณครับพี่
ครับครับครับยินดียิน
ขอบคุณครับ